สำหรับวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาว่ากันด้วยเรื่องของสถานที่ที่เรียกได้ว่าท้าทายและอันตรายจากทั่วทุกมุมโลกกันดีกว่านะฮะเราไปดูกันเลยว่าจะมีที่ไหนและจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชม ถนนยุงกัส ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นถนนในประเทศโบลิเวียที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงลาปาสกับเมืองโกเลโกซึ่งอยู่ห่างจากกรุงลาปาส 56 กิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือโดยถนนสายนี้นะครับจะสังเกตว่ามันแคบและคดเคี้ยวมากเลยทีเดียวจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยๆและในปี 1995 นะครับธนาคารเพื่อการพัฒนาภูมิภาคอเมริกันก็ขนานนามที่แห่งนี้ว่ามันคือถนนที่อันตรายที่สุดในโลกเพราะมีผู้เสียชีวิตบนถนนแห่งนี้นะครับปีละประมาณ 200-300 คนเลยทีเดียวโดยประวัติและลักษณะของถนนยุงกัสนั้นนะครับมันถูกสร้างขึ้นในปี 1930 โดยเชลยศึกของปารากวัยและถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเส้นทางหนึ่งในไม่กี่เส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างเขตป่าดิบชื้นอเมซอนกับกรุงลาปาสโดยถนนเส้นนี้นะครับอันตรายมากเนื่องจากถนนตั้งอยู่เหวที่สูงชันมีความกว้างเพียงแค่1ช่องทางจราจรหรือประมาณ 3.2 เมตรและไม่มีรั้วกั้นขอบถนนแต่อย่างใดและนอกจากนี้แล้วนะครับยังมักจะมีฝนตกหมอกที่ทำให้ทัศนวิสัยไม่ดีพื้นถนนลื่นและทำให้มีหินตกหล่นลงมาจากภูเขาด้านบนแต่ด้วยความอันตรายของถนนเส้นนี้นะครับกลับดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่อยากจะมาลองว่ามันน่ากลัวจริงหรือเปล่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับพวกเขาก็มักจะมาขี่จักรยานเล่นในช่วงที่ถนนลาดชันลงเป็นระยะทางประมาณ 64 กิโลเมตรจนถึงเมืองโกเลโกและปัจจุบันนี้นะครับมีบริษัททัวร์หลายแห่งที่ให้บริการทางด้านข้อมูลคนนำทางการเดินทางและอุปกรณ์และถึงแม้จะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวแต่ถนนยุงกัสแห่งนี้นะครับมันก็อันตรายอยู่ดี ถ้ำคริสตัล นี่เป็นถ้ำที่มีชื่อว่าเนกาบายซึ่งถือเป็นแหล่งกำเนิดคริสตัลขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับคุณผู้ชมโดยผลึกคริสตัลมีอายุมากถึง 500,000 ปีและผลึกแร่มีความยาวมากถึง 12 เมตรและหนักกว่า 55 ตันโดยแท่งผลึกแร่เหล่านี้นะครับคือแร่ยิปซัมในรูปแบบของเซเลไนต์และถ้ำผลึกคริสตัลแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองไนกาทางตอนเหนือของประเทศเม็กซิโกหรือประมาณ 130 กิโลเมตรไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐชิวาวาซึ่งในบริเวณแห่งนี้นะครับเป็นเหมืองตะกั่วสังกะสีและเงินโดยเชื่อว่าเหมืองไนกานะครับซึ่งเป็นเหมืองที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเนื่องจากมีการค้นพบแร่ผลึกยิปซัมขนาดใหญ่อยู่ในโพรงที่เรียกกันว่าถ้ำคริสตัลยักษ์ที่มีความลึก 300 เมตรจากพื้นดินและภายในอุโมงค์นั้นนะครับมีอุณหภูมิที่สูงมากระดับเฉลี่ยก็คือ 50-58 องศาเซลเซียสซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการหายใจและเพิ่มความเสี่ยงของการหายใจไม่ออกทำให้การเข้าไปในถ้ำนั้นจึงต้องใช้ชุดพิเศษที่มีออกซิเจนชุดสีแดงแสดที่นักสำรวจใส่เข้าไปในถ้ำที่มีน้ำหนักมากถึง 20 กิโลกรัมเลยทีเดียวดังนั้นนะครับถ้ำแห่งนี้เนี่ยมันจึงไม่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือบุคคลทั่วไปที่จะเข้าไปเที่ยวเล่นในถ้ำแห่งนี้ซึ่งสาเหตุอีกประการหนึ่งนะครับที่ถ้ำปิดไม่ให้คนทั่วไปเข้าเพราะเคยมีรายงานนะฮะว่ามีการพยายามเข้าไปขโมยผลึกเซเลไนต์แล้วเสียชีวิตภายในถ้ำเนื่องจากขาดอากาศหายใจ จากความร้อนสูงภายในถ้ำโดยลักษณะทางธรณีวิทยาและการเกิดภูเขาในบริเวณนี้นะครับเป็นหินปูนเนื้อเยื่อในยุคครีเทเชียสซึ่งภายในนั้นประกอบด้วยโพรงถ้ำจำนวนมากมีความร้อนสูงในระดับที่ลึกมากและมีสายแร่น้ำร้อนไหลผ่านเมื่อน้ำร้อนไหลมายังบริเวณที่อุณหภูมิต่ำและมีสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับพื้นผิวโลกก็จะเกิดการตกตะกอนสะสมของเกลือที่มีส่วนประกอบของตะกั่วสังกะสีและเงินจำนวนมากโดยน้ำใต้ดินในถ้ำนะครับมีปริมาณของกำมะถันในระดับที่สูงมันจะละลายผนังของหินปูนซึ่งจะให้สารละลายแร่แคลเซียมออกมาในปริมาณที่มากเมื่อมันรวมตัวกับกำมะถันก็จะก่อให้เกิดเป็นผลึกแร่ขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยเหมืองไนกานะครับต้องทำการสูบน้ำออกในอัตรา 55-100 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันซึ่งหากหยุดสูบน้ำเมื่อไรเนี่ยน้ำก็จะท่วมบริเวณถ้ำได้และนอกจากถ้ำหลักแล้วนะครับปัจจุบันนี้ยังมีการค้นพบถ้ำอื่นๆเพิ่มเติมอีกหลายถ้ำซึ่งมีลักษณะเดียวกันแตกต่างกันเพียงขนาดของห้องถ้ำเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม โอมยาคอน ใกล้ถึงช่วงฤดูหนาวมาเยือนบ้านเราแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยภาคเหนือเนี่ยจะสามารถหนาวจนอุณหภูมิติดลบได้ก็ทำให้หลายๆคนนะครับได้ไปเที่ยวเสพบรรยากาศกันบ้างแต่ที่โอมยาคอนนะครับเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศรัสเซียเนี่ยพวกเขาต้องทนอยู่กับความหนาวเหน็บด้วยอุณหภูมิติดลบ 50 ถึงลบ 71 องศาเซลเซียสและยาวนานเป็นเวลากว่าครึ่งปีเลยทีเดียวโดยโอมยาคอนนะครับเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในเขตสาธารณรัฐยูคาเตียของประเทศรัสเซียโดยช่วงฤดูหนาวของที่นี่นะครับจะมีอากาศติดลบยาวนานกว่าครึ่งปีอุณหภูมิต่ำสุดแล้วอยู่ที่ลบ 50 องศาเซลเซียสแต่ที่นี่นะครับก็ยังมีฤดูร้อนให้อุ่นกายกันบ้างในช่วงราวๆ3เดือนซึ่งอุณหภูมิของที่นี่นะครับจะสูงขึ้นมาเฉลี่ยประมาณ 30 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวเรียกได้ว่าหนาวก็หนาวจัดร้อนก็ร้อนจัดจริงๆนะฮะซึ่งก็เคยมีการบันทึกสถิติไว้ในปี 1924 ของหมู่บ้านอมยาคอนนะครับในช่วงฤดูหนาวนั้นจะมีอุณหภูมิติดลบ 71.2 องศาเซลเซียสและในช่วงฤดูร้อนมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 34.6 องศาเซลเซียสและนอกจากนี้แล้วนะครับหมู่บ้านอมยาคอนนั้นยังตั้งอยู่ทางทิศเหนือของขั้วโลกมากจึงมีแสงแดดน้อยที่สุดเพียง 3 ชั่วโมงในเดือนธันวาคมกับมีแสงแดดมากที่สุดใน 21 ชั่วโมงในเดือนมิถุนายนแต่ถึงจะหนาวเหน็บเพียงไหนนะครับก็ยังมีประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ราว 300,000 คนโดยอาหารหลักของที่นี่ก็จะเป็นเนื้อสัตว์และปลานะครับเพราะไม่สามารถปลูกผักได้เลยเพราะอากาศที่หนาวเกินไปซึ่งภาพเหล่านี้เนี่ยถ่ายได้โดยช่างภาพชาวนิวซีแลนด์คนหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าการถ่ายภาพที่ยากที่สุดของทริปนี้ไม่ใช่เพียงเพราะอากาศหนาวที่เขาเจอแต่เป็นเพราะกล้องและเลนส์ของเขานั้นใกล้จะถูกแช่แข็งแล้วมากกว่ารวมไปถึงในตลาดสดในเมืองนะครับจะเห็นได้ว่ามีการขายเพียงแค่ปลาและเนื้อสัตว์เท่านั้นเพราะที่นี่ไม่สามารถปลูกพืชผักได้เลยโดยชาวนาที่เลี้ยงวัวนะครับก็ต้องให้ฝูงวัวเข้าไปอาศัยอยู่ภายในบ้านเพื่อให้ความอบอุ่นกับพวกมันเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่หนาวจริงๆนะฮะเนี่ย หลุมน้ำเงินคราม ว่ากันว่าหลุมที่มีขนาดใหญ่มากๆในโลกใบนี้นะครับน่าจะเป็นหลุมที่เห็นกันอยู่นี่แหละครับคุณผู้ชมมันคือหลุมที่เรียกกันว่าหลุมสีน้ำเงินเบลิสซึ่งที่เรียกกันว่าหลุมสีน้ำเงินนั้นอันเป็นสีที่ชัดเจนและโดดเด่นจนไม่ว่าจะมองยังไงเนี่ยก็ต้องรู้เลยว่ามันคือหลุมแน่นอนโดยหลุมนี้นะครับอยู่ห่างจากชายฝั่งเบลิสไปประมาณ70กิโลเมตรโดยลักษณะนั้นจะเป็นทรงกลมเกือบสมบูรณ์เส้นผ่าศูนย์กลาง300เมตรกับความลึกประมาณ124เมตรซึ่งเชื่อกันว่าหลุมนี้นะครับเป็นหลุมกลางทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วและสันนิษฐานกันว่ามันก่อตัวขึ้นในยุคน้ำแข็งซึ่งระดับน้ำทะเลในขณะนั้นนะครับอยู่ประมาณ 100-120 เมตรซึ่งต่ำกว่าในปัจจุบันโดยคาดว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันเคยเป็นถ้ำหินมาก่อนแต่ต่อมาพอระดับน้ำทะเลสูงขึ้นก็เลยท่วมถ้ำจนหมดเพดานถ้ำโดนน้ำเซาะจนพังทลายและยุบตัวซ้ำๆจนกลายเป็นหลุมกลวงโบอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี่แหละครับโดยอุณหภูมิความลึก 40 เมตรจะอยู่ที่ประมาณ 24 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปีเรียกได้ว่ากำลังเย็นสบายเลยแหละซึ่งแน่นอนนะครับว่าต้องมีนักดำน้ำมาดำน้ำที่นี่เป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนและก็ได้ทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ไม่น้อยเช่นเดียวกันโดยสาเหตุของการเสียชีวิตส่วนใหญ่นะครับมักจะเริ่มที่ระดับความลึก 60 เมตรซึ่งจะทำให้เกิดอาการเมาไนโตรเจนโดยการดำน้ำลึกทุก 10 เมตรนะครับที่ลึกลงไปจะเกิดความกดดันมากขึ้นส่งผลให้ไนโตรเจนที่มีในอากาศละลายเข้าสู่เนื้อเยื่อและของเหลวในร่างกายเราและยิ่งลงลึกไปมากขึ้นก็จะใช้เวลานานมากขึ้นปริมาณไนโตรเจนก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยและไนโตรเจนนี่แหละครับก็เป็นต้นเหตุของอาการเมาพอมีมากไปก็อาจจะส่งผลให้หมดสติเมื่อขึ้นมาหาอากาศด้านบนไม่ทันก็จะเสียชีวิตในที่สุดนั่นเองแต่ถึงกระนั้นแล้วนะครับก็ยังมีนักประดาน้ำที่กระหายการไปสำรวจหลุมนี้อยู่ไม่ขาดสายแถมหลุมนี้นะครับยังเป็น1ใน7หลุมที่นักประดาน้ำจัดอันดับสถานที่น่าดำน้ำมากที่สุดในโลกอีกด้วย ชายฝั่งโครงกระดูก เห็นอะไรนี่ไหมครับคุณผู้ชมมันคือซากเรือที่แตกเป็นเสี่ยงๆกระจัดกระจายอยู่ตามชายฝั่งที่เปล่าเปลี่ยวและอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะโดยพื้นทรายสีขาวอันเวิ้งว้างทอดตัวคั่นระหว่างทะเลทรายนามิบที่เก่าแก่กับผืนน้ำเย็นเยือกของมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งกะลาสีชาวโปรตุเกสนะครับเรียกแนวชายฝั่งทะเลของนามิเบียแห่งนี้ว่าชายฝั่งนรกที่เป็นที่รู้จักกันในนามชายฝั่งโครงกระดูกโดยชายฝั่งโครงกระดูกแห่งนี้นะครับเป็นชายทะเลที่ยาวกว่า500กิโลเมตรที่ถูกแดดเผาและเหยียดราวกับถูกขึงเอาไว้มันคือนรกที่ไร้ความปราณีแต่ก็มีความแปลกหูแปลกตาในที่เปล่าเปลี่ยวอย่างนี้เช่นเดียวกันเมื่อชาร์ลจอห์นแอนเดอร์สันนักสำรวจและนักธรรมชาติวิทยาชาวสวีเดนนะครับได้มาเยือนชายฝั่งแห่งนี้ในปีค.ศ. 1859 เขารู้สึกทันทีถึงความสะทกสะท้านจนเกือบกลายเป็นความกลัวและอุทานขึ้นมาว่า ความตายยังดีกว่าการถูกเนรเทศให้มาอยู่ในดินแดนแห่งนี้เพราะเมื่อมองจากเบื้องบนชายฝั่งโครงกระดูกดูจะเห็นว่าเป็นร่องด้วยเนินทรายสีทองนับล้านที่แผ่ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่มหาสมุทรแอตแลนติกจนถึงที่ราบกรวดใกล้ฝั่งทะเลระหว่างเนินทรายจะมองเห็นภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากทางหินทะเลทรายอันอ้างว้างโดยทางหินนี้นะครับเป็นส่วนสุดท้ายที่เหลืออยู่ของผิวดินเดิมที่ถูกกลบด้วยเนินทรายซึ่งอาจจะเลื่อนได้ไปถึง15 เมตรต่อปีมันเป็นเนินทรายที่ไม่เคยสงบนิ่งมันจะส่งเสียงดังกระหึ่มดุจซิมโฟนีมีกระแสน้ำขวางที่เป็นอันตรายลมพัดแรงราวกับพายุหมอกหนาทึบคืบคลานและแนวหินใต้น้ำที่ยื่นลงลึกไปในทะเลที่จะคอยสร้างความพินาศแก่เรือทุกลำที่ผ่านมาโดยมีเรื่องเล่าถึงผู้รอดชีวิตจำนวนมากจากเรืออับปางแล้วเดินโซซาโซเซขึ้นมาบนชายฝั่งอย่างยินดีที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ต้องมาตกเป็นเหยื่อของความตายอย่างช้าๆท่ามกลางสายลมที่ซัดกระหน่ำทรายเข้าใส่ซากเรือปรักหักพังของเรือเดินสมุทรเรือโยงเรือปืนเรือใบเรืออวนและเรือเร็วล้วนกระจัดกระจายอยู่จากปลายอีกข้างหนึ่งไปถึงชายฝั่งมรณะอีกแห่งหนึ่งซึ่งมีผู้พบโครงกระดูกไร้หัว12โครงกระดูกอยู่ด้วยกันในกระท่อมร้างใกล้ชายฝั่งแห่งนี้รวมไปถึงบนโขดหินที่สึกกร่อนด้วยแสงแดดลมใกล้ชายฝั่งมีข้อความหนึ่งเขียนไว้ว่าข้าพเจ้ากำลังรุดหน้าไปยังแม่น้ำที่อยู่ห่างไปทางเหนือ60ไมล์และผู้ใดพบข้อความนี้และติดตามไปพระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยเองโดยข้อความนี้นะครับเขียนไว้ในปีค.ศ. 1860 และตราบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเหยื่อที่น่าเศร้านี้คือใครและพวกเขามาประสบภัยบนชายฝั่งแห่งนี้ได้อย่างไร